ยอมมา
มันยิ่งกว่าแมวมีเจ้าของอย่างนั้นเนี่ยฮะ ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาเลยนะ ไอ้ช้าง ติดสาวไม่กลับบ้าน กลับมาก็เหลือแต่หัว ขุนจนอ้วนพาไปหาหมออย่างดี หนีไปหาสาวไอ้ช้างเอ้ย ดูออเสาะฉอเลาะ เดิมแมวใครนะฮะ โอ้ยช้าง อาบน้ำบ้างไหมเนี่ย อาบน้ำบ้างไหม ฮะ โอ้ยช้าง ช้าง โอ้ยช้าง ช้าง ดูดีๆก็น่ารักอยู่นะ ส่วนใหญ่ดูไม่ดีไง <laughs> อะไรขนาดนั้น เปิดประตูก็เดินเข้าบ้านก่อนเลย พี่ไข่นี่ตกใจเลยงงตัวอะไรเข้าบ้าน <laughs> ปกติพี่ไข่ไล่นะลูกฮะ เนี่ย ตัวแรกเลยเนี่ยฮะ พี่ไข่งง <laughs> ตัวแรกเข้าบ้านวะ ฮะ หน้ามึนๆเดินเข้าบ้าน เหมือนอยู่มานาน